ตัวไหนอยครับ
ครับผมวีพีสีชาต้นครับ
ครับ ก็พรุ่งนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ครับ
พรุ่งนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
สี่สิบเก้าครับ
อ่าก็
ร้อยแปดครับ
ก็วันนี้ช่างสี่สิบเก้า
ยังไม่ช่างเลยครับ
ยังไม่ช่างเลย แต่พิกัดตั้งไว้เท่าไหร่
สิบเก้าจุดหนึ่งครับ
อ่า ก็สิบเก้ากิโล
ครับ
เราได้คุมมากี่โลพิกัดนี้
ประมาณสองสามโลครับ
สองสามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมิตรสักวันครับ
ก็มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้ว
ไฟท์ที่ผ่านมาแล้วก็ไฟท์นี้ครับ
ก็คือไฟต์นี้ไฟต์ที่สองนะไฟต์ที่แล้วเป็นไง
ครับ ชนะน็อกเพชรทองเก้าครับ
อ่า แล้ววันนี้เจอกับ
หยกเพชรครับ
หยกเพชรเคยเจอเขาไหม
เคยครับสอง
เคยเคยเจอสองครั้ง
ครับ
ที่ไหนบ้าง
ที่นี่ครับ
เป็นไงผลงานทั้งสองครั้ง
น็อกทั้งสองครับ
เอ้ยแล้วทำไมวันนี้ต่อน้ำหนักหรือเปล่า
ไม่ได้ต่อครับ
เอ้ยเท่ากันเลยเหรอแล้วเขาใหญ่ไหม
ครับ ก็น่าจะใหญ่ครับ
แล้วเราจะแก้ไงแล้วที่ชกสองครั้งเนี่ย ที่เราแก้เนี่ย
ก็เหมือนเดิมครับ สไตล์ผมเหมือนเดิมครับ
บู บูเหมือนเดิมขึ้นชื่อว่า
ครับ
VIP
ครับ
ไม่มีถอย
ไม่มีครับ
แล้วไฟต์นี้มีถอยไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
บทเหมือนเดิม
อาจเหมือนเดิมครับ
น็อกเหมือนเดิมไหม
ไม่แน่ใจต้องรับชมบนเวทีครับ
อ่า อ่า เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกี่กิโลละ
ห้าสิบห้าเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ไม่เดินครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสองครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดนี่เท่าไหร่ละ
สามสิบกว่าครั้งได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับ ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่ครับวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับต้นไหนครับ
ครับ
ครับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำลาครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ ช่างพิกัดเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สองครับ
สองโลถือว่าสบายเลย
ครับ
ยังต่ำสุดได้เท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกยังไหววันนี้เจอกับ
VIP ครับ
ภาคที่เท่าไหร่แล้ว
ภาคที่สามครับ
แพ้มาสองไฟต์เกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือเขาเดินไม่หยุดเลย
ครับ
แล้วเราแก้ไงวันนี้
ดูบนเวทีครับ
อ่า เพราะว่าได้ช่างวันชกวัน
ครับ
น่าจะดีขึ้นเนาะแล้วเราซ้อมอยู่ที่
ครับผม อยู่เพชรบูรณ์ครับ
อยู่ที่ค่าย
ศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าครับ
ว่ามือซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีพี่น้องในค่ายครับหลายคนครับ
ครับผมเก็บตัวมารวมๆทั้งหมดในกี่วันละ
เกียบเดือนครับ
เกือบเดือนได้ล่าสุดเราเจอใครมา
ครับ ฮะ
จำได้ไหม
มามากี่เลยครับมากี่
เมาคีเล็กเป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะมานะ วันนั้นก็ใหญ่กว่าเนาะหรือว่าพอกัน
ใช่ครับ พอๆกันครับ
แต่วันนี้เจอกับ VIP เป็นไง
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่า แต่เราก็แพ้เขามา
ครับ
วันนั้นเขาเขาเจอสองครั้งเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ไม่ครับ
เออ
มีอึดครับ
เออ ลูกอึดนะ
เขาอึดครับ
พออัดแล้วเขาไม่หยุดเลย
ครับ
วันนี้ต้องเอาให้อยู่อายุใหญ่แล้วครับ
ครับ สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยได้หมดครับ
อ่าครบเครื่องซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกหกครับ
เราชกมวยมารวมประมาณ
สี่สิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องเพชรบูรณ์แล้วก็แฟนมวยช่วยเชียร์นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ